ใครว่าเที่ยวจีนต้องแพง คลิปนี้ได้ดูวิวหลักล้าน แต่ราคาแค่หมื่นนิดๆ ถ้าเห็นคลิปนี้ แปลว่าคุณกำลังจะได้เที่ยวกวางเจา-จูไห่ เปิดประสบการณ์ท้าความสูง
แถมได้เล่นสวนสนุกระดับโลก ดูฉลามวาฬยักษ์ตัวเป็นๆ
ทัวร์4 วัน 3 คืน เที่ยวครบ อาหาร 9 มื้อ พักหรู 4 ดาว เพียง 13899 เท่านั้น
ได้สนุกเต็มวันกับสวนสนุกชางหลงสุดอลังการ มีทั้งโซน Spaceship Park สวนสนุกในร่มที่ใหญ่ที่สุดในโลก และโซน Ocean Kingdom ดูฉลามวาฬยักษ์ใกล้แบบตาแทบติดกระจก สัมผัสบรรยากาศขั้วโลก ส่องน้องเพนกวิน แมวน้ำ วอลรัสหมีขั้วโลกตัวเป็นๆแบบในสารคดี ชมโชว์วาฬบูก้า ห้ามพลาดเลย ปิดท้ายด้วยไฮไลท์ชมโชว์สุดอลังการของพลุยามค่ำคืน ราคาที่บอกรวมบัตรเข้า และรถส่งไปกลับให้เรียบร้อย
เปิดประสบการณ์ท้าความสูงที่สะพานแก้วกูหลงเสีย
ถ่ายรูปคู่กับ Fisher Girl สุดโรแมนติก เช็คอินโรงละครหอยไข่มุกดีไซน์ล้ำ
พาทุกท่านเดินชมจัตุรัสหัวเชิง อนุสาวรีย์ห้าแพะ และหอคอยกวางโจวขอพรที่วัดจูเมียว และวัดพระใหญ่พร้อมเมนูพิเศษ เป็ดย่าง และ
จัดเต็มกับเป่าฮื้อ เนื้อเด้งๆ
พร้อมเสิร์ฟคู่กับไวน์แดงหอมละมุน ครบทั้งธรรมชาติและความสนุก ทั้งหมดนี้แค่ 13899 เท่านั้น เดินทางสิงหาคมถึงพฤศจิกายน 2568
รวมครบเที่ยวครบ กินดีนอนดี4ดาว ชัวร์ดีแบบนี้ รีบจองก่อนเต็มนะ
Planet Holiday ชัวร์ดีมีโปร ไม่ทิ้งไม่เท ทั้งทัวร์จอยหน้าร้าน และกรุ๊ปเหมาทั่วโลก ราคาสบายๆ พร้อมดูแลคุณแบบพรีเมียม